สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้ทุกคน คือเก่าเฮานะครับผมสำหรับคลิปนี้สาวมนมันจะนำเสนอเมนูหยังล่ะ
ตำมะหุงกุ้งสด
ไม่ใช่ มีอะไรด้วย ข้าวปุ้นไม่ใช่เลย ตำข้าวปุ้น ใส่เส้นบกหุ่งพร้อม กุ้งสดเด้อพี่น้องนี่ที่เด็ดเฮานี่เห็นบ่พี่น้องว่าเวททำกันทำความสะอาดไปเรียบร้อย ผักกับเฮากันนี่ของแท้ผักผักที่หอมที่สุดของอีสาน <laughs> มาพี่น้องมาเล่นกันเลยครับผม มาพี่น้องเอา ทำการบรรเลงเลยใส่บักพริกกระเทียม พริกพริกต้องใส่พริกแห้งเด้อพี่น้องเด้อสาวมันก็ว่าเวทจะมาพริกแห้งกันตำซั่วเอาแป้งนัวใส่จักหน่อยบ่ให้มันกระเด็น ใส่มะเขือพร้อม
ตำรวมไปเลยพี่น้อง
ตำรวมมิตร เมนูฮิตสาวลาวบ่าวอีสาน อันนี้ตำซั่วกุ้งสดเด้อพี่น้อง บ่าวเวทสิใส่ชื่อว่าตำซั่วข้าวปุ้นกุ้งสด ปู มีปูดองพร้อมเด้อมื้อนี้เด้อที่เด็ดเฮานะบ่แม่นธรรมดา
ล้างย่างปูบ่าวเพชร
ล้างแล้วครับผม ซื้อมาจากตลาดสดสามย่าน แม่ค้าการันตีว่าเป็นเรียบร้อย ใส่ปลาแดกนัวเข้าไป ตำส้มตำบักหุ่งตำหยังก็สร้างตำป่าตำดงก็แล้วแต่ ปลาแดกคือสิ่งหัวใจแม่นบ่ล่ะ ปลาแดกคือหัวใจสำคัญในบรรดาตำ ปลาแดกนัวก็นัวแซ่บ
ทำปลาแดกบ่แซ่บกับตำบ่แซ่บเลยพี่น้อง
อีหลีเลย ใส่น้ำตาลนิดหน่อยพร้อมพี่น้อง นั่น อันนี้น้ำตาลเด้อบ่แม่นแป้งนัว
ซื้อน้ำตาลปี๊บมาเมียน
น้ำปลา เห็นบ่เห็นบ่ ช่วย เอ้ย เอาบัด เส้นบักหุ่งเล็กน้อย ของแท้ลงไป อืม <laughs> สุดยอดว่ะพี่น้อง ใส่เส้นข้าวปุ้นเข้าไปพี่น้อง โอ้ย สุดยอดพี่น้องเลย เอาเอาพี่น้องเอา เรียบร้อยพี่น้อง เป็นไดพี่น้อง ตำซั่วกุ้งสดเฮา เอ้ย มามาพี่น้องตั้งกล้องกินกันเลยครับผม มาพี่น้องมานี่
สวัสดีเป็นทางการค่ะ สบายดีเด้อเจ้า <laughs> มากินมากินมากินน้ำเบาเผ็ดสาวมน กินแก้วมังกรเห็นบ่มน
อืม สวัสดีครับพี่น้องมามา
แก้วมังกรเห็นบ่พี่น้องใครอยากกินมัน
เราเล่นกันเลยครับ อืม อืมลองเบิ่ง ของกินยากจังเลยเด้อครับ <laughs> อืม ครับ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 พี่น้อง ยอดเลย
ฮ้อนหลายพี่น้องฮ้อนฮ้อน แก้วมังกรหวานค่ะ
อืมเอา พี่น้องมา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  <laughs> เนี่ย อืม ปูกันโอ้ยเสียบขนาดเลยเนี่ยปูดองว่าเวทมาปูเนี่ย อืม อืมปูมันทำไม เสียบขนาดเลย อืม
เขาอะ เขายังไม่ได้กินเลยพี่น้อง
อืม
แต่ว่า มันบ่อยากมันบ่อยากกินข้าว
อืม
แต่ว่ากินแนวอื่นหลายแล้วมันน่ะแต่เช้ามานี่ค่ะทั้งขนมทั้งไส้กรอกทั้งอีหยังต่ออีหยัง
อืม
มันอิ่ม แบบเผ็ดเลยส่วนตำกุ้งสด
อืม
จัดไปค่ะ
ไปเลย อืม
ขึ้นจะเส้นมะฮุ่ง กับเส้นข้าวปุ้นดอก กุ้งบ่กินแล้วมันดิบกินบ่เป็น <laughs> กินดิบบ่เป็นพี่น้อง ใส่ซื่อๆอืมแซ่บอะไรเผ็ด
อืม ครับ
ชุดยอดเลย
ยอดครับ
ผักขาอยากกินแกงทำไมเลยนะ จะได้ไปหาทำไมมาแกงอีกบ่เนาะ
ผักขาน้ำหลายๆเลยต้น มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
กินให้เบิดเด้อกุ้งอ่ะเสียดายนะมันแพง
ครับผม
กุ้งแพงแพง เผ็ดทะลุจอ เผ็ดแห้งพี่น้อง แต่มันเนี่ยให้มันเผ็ดเผ็ดมันบ่แซ่บ
อืม เผ็ดบ่อยากให้เว้าเลย
กินลูกชิด
อืม
ลูกชิดวุ้นมะพร้าวนมสด นี่แหละกินได้ของแบบนี้
กินข้าวปุ้นมันนั่นอยากเลอะแน่เด้อพี่น้อง อืม ปูแซ่บแซ่บปูแม่ เครื่องปรุงมันหลายขนาดพี่น้อง อืม
แซ่บแซ่บ
กินข้าวปุ้นแทนข้าว
ข้าวบ่ายๆจึงจะกิน ตอนนี้
ของเช้าบ้านไปตลาดแกมันกินอย่างเงี้ยแล้วล่ะเนาะ <laughs> กินใหญ่สุดทางอืมอิ่มแต่ในรถพุ่นน่ะ
อิ่มตั้งแต่ได้รถ มันน่ะตื่นมามันก็สัตว์รถ อาบน้ำแล้วก็สัตว์รถ อาที่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแห้งหลาย
อืม กินเบิดมื้อน้ำไหล
กินเบิดมื้อเลยได้
อืม คนน่ะ ยอดเลย
เอาข้าวปุ้นลอย
อืม
แซ่บบ่กุ้ง
กุ้งสดๆเลย
แซ่บบ่กุ้ง
แซ่บครับ
เพิ่นจะทำความสะอาดเรียบร้อย เพิ่นเกียมไว้คักแน่เลยพี่น้อง ถ้วยกันล่างเผากันหนึ่ง บ่ซักแต่ผ้า <laughs> ผ้ามันซักเอง ทุกอย่างทำเองหมด ก็บ่ให้ซักบ่แม่นหยังดอกไล่แฟบบหล่อน <laughs> เหม็นขิว
อืม
อืมแซ่บ ตำแบบนี้แหละมันยังแซ่บ
แซ่บมากพี่น้อง แซ่บขนาดเลย แซ่บหลาย
ตำแบบนี้มันแซ่บ
อืม เขาอะไรกับกุ้งเนี่ย
ตำแห้งบ่แซ่บตำเปียกๆแบบนี้
อืม
ตำน้ำดำๆแซ่บพี่น้อง ตำมะหุงข้าวแอดแลดอ่ะมันเถื่อมันก็แซ่บอยู่แต่ว่ามันก็เป็นอะไรเป็นแห้งๆมันบ่เข้ากัน
อืม อืม
เอาปลาแดกมันคำสิว่าปลาแดกมันต้องทำแบบเอานัวๆตวงๆคนนี้
อืม
แบบปลาแดกบ้านเฮาเห็นบ่เฮาไปซื้อเพิ่นกินน่ะ
อืม
โอ้ยจะแม่นแซ่บหลายเด้อปลาแดกเพิ่นน่ะ
อืม
เอาในเฮาบ่มีกินเฮาก็กินแบบเป็นขวดนี่แหละ
อืมปลาแดกโต
อยู่ระยองมันหาปลาแดกนัวยาก
อืม
คือบ้านเฮา
อืม
อยู่สกลนครเด้อ สกลนครอยู่อัน กาฬสินธุ์เด้อปลาแดกแซ่บไม่เผ็ด
อืมตลาดใบพันเข้าไปเนาะ
อืม เผ็ด กินน้ำเผ็ดน้ำ
เผ็ดโซตาย เผ็ดมาก พี่แข่งเกือบสิบห้าเมตรนะ
บ่ได้กินยาตัวนี้แล้วมีแห้งท้องหุ่น
อืม
อืม
เดี๋ยวเปลี่ยนยาตัวใหม่
เออ ยาอีหยังจนกินแล้วผัดเมื่อย
อืม อืม
งุดหงิดอยู่ตลอดเวลา มันก็เลยสำบายบ่ได้แพ้หยังทั้งสิ้น บ่ได้กินแล้วได้สองมื้อแล้ว มีแห้งท้องนอนก็บ่ได้อยากนอนทำกินยาจนทำให้แต่อยากนอน
อืม กันบ่ดีก็ต้องกินก็คือว่าร่างกายเจ้าของแข็งแรง
แข็งแรงแน่นอน สิโทรไปหาเราอยู่มื้อแลง โทรไปหาท่านหมอก่อน
อืม
ท่านจะบอกให้ไปเปลี่ยนก็สิไปเปลี่ยน
อืมตามอาการเนาะเอาอาการเนาะ
อืมท่านเราบอกเขาก็ว่าถ้ามันบ่เป็นหยังก็รอหันมื้อนัดจังไป
อืม ครับ อืม
ผัวกับเมียนี่มักให้ได้อันตำแบบนี้
นับเลยไม่เอา
ตำแล้วก็ย่างอาหารหลัก
เออตำกับย่าง ว่าเป็นอีย่างมาอันดับหนึ่งเลย
ทอดบ่ปานใดละ
อืมทอดมามัก นอกจากทอดไข่ ทอดไข่ใส่ปลาขากับมันเลย อืมยังเขียว อืม
กินอ่างพี่น้อง
อืม
พี่น้องก็ได้กินอยู่ดอกค่ะอยากอ้าง
อะไร
เดี๋ยวไปซื้อปูมามาตำ
อืมแม่นอยู่
ต้องไปซื้อที่บ้านเพ
ยำปูม้า คำนี้คำนี้เพื่อพี่น้องเด้อ
ตำปูม้าสดๆหน่อยเพชรื
อ ม
แต่บ่กินดอก ตำให้เบาเผ็ดซื่อๆ
อืม
เดี๋ยวมื้อหน้าไปเล่นเพเนาะ
โอเคครับ
ไปซื้อที่บ้านเพ
อืม
ซื้อปูไข่มากินนำ
แม่นอยู่ บ่เบียดคันได้เคยลองกินปูไข่ดองน้ำปลาของเขาอยู่ เห็นเขาเจ้าว่าแซ่บ ลองมืออยู่
มันแพงมากเลยนะ
เก็บเงินจักเดือนสิบ่ได้กินอยู่บ่
ปูไข่ปูดำนะโลละเจ็ดร้อยเลยนะ
อืม
มนสิมีปัญญาซื้อให้กินบ่เนาะ
ถือ ถือหวยงวดนี้
ไม่ใช่เลย
โอ้เผ็ดพี่น้อง
ไป ไปตลาด มีพ่อใหญ่อันหนึ่งเพิ่นย่างมา หนูเอาบอันหวย เพิ่นเอามาให้มนเก้าศูนย์หาพี่น้อง
อืม
มนว่าบ่จ้าบ่ได้เอาเพราะว่ามันเป็นหามันเป็นอันหวยชุดแหม
อืม
มันมีหาใบ หาใบก็หาร้อยมันบ่มีเงิน
อืมแพงโพด
มันเลยบ่เอาถ้าแม่นทักใบหนึ่งมันสิเอาอยู่
แม่นอยู่เพิ่นบ่ขายแยกมัน
เพิ่นแบบขายเป็นชุดหาใบ
อืม
มันว่ามันหลายโพดทำทำแบ่งขายให้หนูจักใบหนึ่งหนูเอาอยู่ บ่อันมันเป็นชุดหนู ใบละร้อยเห็นบ่ เก้าศูนย์ห้าเลขงามเด้เพิ่นบอก มักอยู่ได้
ไป โอ้ยเผ็ดดีๆพี่น้องพริกสิบห้าหน่วย สิบห้าได้เนาะล่ะเนาะ
ได้
ควรล่วงบึ้มเลย
สิบห้าสิบหกพุ่นละ
เริ่ม เอาพี่น้องอิ่มแล้วบัดเนี่ยอิ่มไปละ
อิ่มแล้วเบิดแล้วเนาะ
มันหมดแล้วเด้
อืม
<laughs> ไปพรไม่กิมหนาพี่น้องเลย
คำถามว่าอิ่มบ่ห่วยมันบ่อิ่มได้สำ
<laughs> เดี๋ยวจงทองไว้ช่วงบายๆพอกันไหม จัดเต็มแล้วล่ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องโอ้เกี่ยงมาลินขอบคุณในการรับชมการติดตาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าได้จ้ะเบิดมือจนค่ำพุ่นละ
อย่าลืมกดยังล่ะ
กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ
บ๊ายบาย